ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ นี้ วันที่เจ็ดมกรานะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงวัว นะครับ ให้พี่ๆได้ รับชมรับชาติทราบนะครับ อากาศเย็นลงนะครับ ช่วงเช้า ที่ V-Cross Farm Suphanburi นะครับ ช่วงนี้นะครับ ฟาร์มเราก็จะจัดการเรื่องอาหารก็คือ ช่วงเช้า เราจะให้กินฟางนะครับ ช่วงเช้าเราจะให้กินฟาง ให้กินแค่ไหน คือคำถามนะครับ ก็ เราก็กะกะเอานะครับแล้วก็ เช้าเราก็จะให้ประมาณสัก สิบ ถึงสิบห้าก้อน นะครับ สิบถึงสิบห้าก้อน กินหมดไหม เหลือนิดหน่อยนะครับเหลือนิดหน่อยนะครับ ตกบ่าย ตกบ่ายเราก็จะเป็นพวกหญ้าเพงโกล่านะครับหญ้าเพงโกล่าเสร็จสดหญ้าเพงโกล่าสด ตกบ่ายก็เป็นหญ้าแพงโกล่าสด เย็น เราก็ให้เป็นฟาง นะครับตกเย็นเราก็ให้เป็นฟาง วัวของเราก็เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับตามที่เคยแจ้งไปเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ เราเลี้ยงเพื่อผลิตลูกขายนะครับ ตัวผู้นะครับเราก็ ตัวผู้เราก็ขายเป็น วัวโครงนะครับส่วนตัวเมียเราก็จะเก็บไว้พัฒนาต่อนะครับ ส่วนมากเราจะเก็บพัฒนาต่อนะครับ ส่วนมาก ตัวเมีย เดี๋ยวเรามาดู ตัววัวโดยรวมกันแล้วกันนะพาพี่น้องได้ชมวัวก่อน วัวก็เอาซุบๆหน่อยนะครับช่วงนี้อาหารก็ อาหารสดไม่เพียงพอนะครับ เราก็จะจัดการโดยการให้ฟางนะครับเต็มที่เลย แล้วก็ ฟางให้เต็มที่เลย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือให้คารางเลยนะครับฟาง หมดคือเติมหมดคือเติม ตัวนู้นลูกผสมบิทมาสเตอร์นะครับตัวนู้น นี่ ช่วงนู้นจะเป็นกองฟางนะครับ วัวเราก็จะผสมเทียมนะครับแล้วก็ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงสลับกันนะครับ อยู่ที่ตัวของแม่วัวนะครับว่าเรา จะ ไปผสมเทียมหรือ ทับจริงนะครับพ่อพันธุ์วัวก็อยู่ทางนู้นนะครับแยกไว้ เดี๋ยวพาไปดูครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นลูกเขาแล้วนะครับ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรุ่นลูกเขา พ่อเขานะครับ พ่อพันธุ์คุมฝูง อาจจะแยกไว้นะครับเผื่อกลางค่ำกลางคืนนะครับ ลูกเขาเป็นสัตว์เราก็จะได้ผสมเทียม หน้าหนาววัวก็ดูสะอาดนิดนึงนะครับเพราะพื้นมันแห้ง นะครับ อัตราการผสมติดก็ จะมากขึ้นนะครับ วัวไม่เครียดนะครับอากาศไม่ร้อน ตรงนี้เป็นส่วนในคอกเลยนะครับในคอก หน้าฝนเราจะมีคอกนอนนะครับเราจะแยกคอกนอนกลางมุ้ง แล้วก็ถ้าเป็นหน้าแล้งยุงน้อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับยุงน้อย นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ให้เหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริมาณยุงเราก็เลย ปล่อยออกมาอยู่ที่คอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอยู่ที่คอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ คอกของคอกของเราก็มีพื้นที่ประมาณนะครับ สามไร่นะครับเดี๋ยว ผมถ่ายโดยรอบให้ดูนะครับนี่ ตามรั้วไม้ไผ่เลยนะครับ รั้วไม้ไผ่วน ตรงนู้นจะเป็นคอกกองฟางนะครับกองฟาง เขียวๆนั่นคือนานะครับเรา ปลูกข้าวไว้ นะครับ ไปต่อเลยนะครับ เจออะไรเราก็จะอธิบายให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมชมนะครับ ตัวนี้เป็นบีฟมาสเตอร์นะครับแม่เป็น แองกัส นะครับตัวผู้นะครับ พ่อเขาเป็นบีฟมาสเตอร์นะครับ ข้อดีของบีฟมาสเตอร์ก็คือนะครับโตไวกินเก่งนะครับ โตไวกินเก่ง นี่เป็นต้นจามจุรีนะครับเอาไว้ทำร่ม นะครับข้อเสียของต้นไม้มีต้นไม้ก็คือหนึ่ง จะแฉะนะครับใต้ต้นไม้เวลาฝนตกนะครับ เพราะอะไร เพราะแดดส่องไม่ถึงนะครับนี่ เป็นดินก้อนแข็งๆเลยเพราะมันแฉะ นี่เป็นตัว เอฟ สอง นะครับ พ่อเป็น พี เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับคือพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ แม่เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับแม่เป็น เอฟ หนึ่ง เจ็ดทับหกห้า นะครับ แม่เป็น เอฟ หนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เป็น Beefmaster นะครับตัวนี้ แม่ที่นอนอยู่นี่นะครับ Beefmaster อากาศเย็นสบายดีนะครับตอนเช้าบ้านนอกนะครับ บ้านนอกอากาศเย็นสบาย นะครับเช้าตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน จิบกาแฟร้อนๆแก้วนึงนะครับออกมาดูวัว นะครับให้ฟางนะครับ ให้ฟางเสร็จเราก็ไปงานแพะนะครับ แพะเสร็จเราก็ไปไร่แหละทีนี้ กินข้าวเช้าแล้วก็เข้าไร่แหละ นะครับเดี๋ยวเรื่องงานไร่เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่ได้แค่ทำฟาร์มวัวนะครับเรามีทั้งทำนานะครับ ทำไร่อ้อย ทำไร่มันนะครับ แล้วก็จะเป็นหญ้าเนเปียด้วยนะครับไร่หญ้าเนเปีย นะครับ อนาคตเราก็จะทำวัวขุนนะครับ เกริ่นๆไว้ นะครับเป็นวัวขุน แม่นี้ท้องแล้วนะครับนี่แม่ตรงกลางกลางจอ แม่โน้นยังไม่เป็นสัตว์ แม่นี้ท้องแล้วนะครับท้องแก่ ท้องกับพ่อคุมฝูงนะครับ เราเน้นใช้พ่อเลือดร้อยเป็นหลักนะครับเราไม่ใช้ลูกผสมในการพัฒนานะครับ บีฟก็บีฟร้อยนะครับ บีฟเราจะ ผสมเทียมนะครับเพราะเราไม่มีพ่อวัว นะครับพ่อวัวเลือดร้อยเราไม่มี เราเลยผสมเทียมนะครับ แล้วก็ บาร์มันนะครับแล้วก็ใช้ร้อยนะครับ แม่นี้นะครับเป็นซิมเมนทอนผสมบาร์มันนะครับ หรือเขาเรียกว่าซิมบลา นะครับซิมบลา แม่นี้ก็ท้องนะครับ แม่นี้ท้อง เช้าๆวัวก็จะ กินอิ่มมาทั้งคืนแล้วนะครับกินฟางมาทั้งคืนนะครับเช้าๆเขาก็ออกมาตากแดดนะครับ นะครับเช้าๆเขาออกมาตากแดด พาไปดู โซนนี้ ครับ นี่พ่อวัวนะครับ พี เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มาจากฟาร์มอาจารย์ประสงค์นะครับ พี เอส Farm Suphanburi เป็นลูก วินเชสเตอร์แมปนัมนะครับ เก้าเก้าเก้าทับสาม ส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นแม่ลูกอ่อนทั้งหมดนะครับ โซนนี้จะเป็นแม่ลูกอ่อนทั้งหมด ยกเว้นแม่นี้นะครับแม่นี้ตรงปลายนิ้วนี่นะครับ แม่นี้ครับเขาโดนแกล้งจากข้างนอกมานะครับก็เลย แยกไว้ก่อนนะครับ วัวที่ฟาร์มเราโดยประมาณก็มีอยู่ที่ประมาณแปดสิบตัวนะครับโดยประมาณรวมๆลูกๆแล้วนะครับ แปดสิบตัว ตัวนี้เป็นกัดนะครับ นี่ก็แม่กัด นี่เป็นแบงกัดเลยนะครับ แม่นี้ให้ลูกดีนะครับ ข้อดีของ ลูกผสมยุโรปนะครับ คือ น้ำนมเขาดีนะครับน้ำนมดี กินง่ายกินเก่งนะครับ ให้ลูก โตไวนะครับ นี่เป็นบีฟมาสเตอร์นะครับผม ตัวนี้เป็นลูกผสม เอฟ หนึ่ง นะครับ หลายคนถามว่าตีเบอร์ทำไมตีสองชั้นนะครับ ชั้นแรกนะครับเลขสามนี่คือจำนวน ตัวนะครับลำดับ วัวที่เกิดของปีนั้นๆนะครับ ตัวล่างก็คือปีที่เขาเกิดนะครับ อย่างเช่นสามทับหกห้านี่ก็คือตัวที่สามนะครับของปีหกห้านะครับ ขาหน้าก็เป็นเลขหนึ่งนะครับและ เอฟ หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโลโก้ฟาร์มนะครับ โลโก้ฟาร์ม ชีวิตคนทำฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ เช้าอากาศเย็นนะครับไม่ต้องวุ่นวายเหมือนคนในกรุงเทพ แต่อยู่ในกรุงเทพก็ข้อดีอย่างคือ รายได้ดีนะครับ ทำมาหากินง่ายนะครับพูดภาษาชาวบ้านเลยก็ทำมาหากินง่ายกว่า ต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเราเลือกงานนะครับ ไม่เลือกงานแต่ถ้าเราไม่เลือกงานนะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ได้ครับเป็นคนขยันนะครับไม่เลือกงาน ถึงไม่รวยแต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่จน ยังไง <laughs> ก็ ไม่รวยแต่ก็มีกินนะครับ ถึงไม่รวยแต่ก็มีกินนะครับ ครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ท้ายนี้ ขอให้ พี่ๆที่ชมช่อง V-Cross Farm ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่าน นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ คิดดีพูดดีทำดีนะครับ แล้วก็สิ่งดีๆจะเข้ามาหาพวกท่านนะครับผม งั้นผมฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ